สวัสดีครับ อยู่กับเจนะครับจาก Homeminer ตอนนี้เรามารีวิวเจ้า Overclock เจ้าตัว S9 ตัว 13.5TH นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Overclock แล้วนะครับ จะได้ ไฟเท่าไหร่แล้วก็แรงขุดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูไฟกันก่อนนะครับ 1,700 วัตต์ เดี๋ยวมาดูแรงขุดกัน ตอนนี้แรงขุดอยู่ที่ 16.3TH นะครับ นี่ Overclock กันไปเต็มๆเลย นะครับ ความถี่อยู่ที่ 750 เฮิรตซ์นะครับผม ตกการ์ดละ 5TH นะครับ ก็จะได้ 16TH นะครับผม ก็ต้องระวังนะครับ การ overclock นี้ก็จะทำให้เครื่องเนี่ยร้อนนะครับ แล้วก็เสียได้ง่ายนะครับผม นี่อันนี้ 16.4TH แล้วนะครับ นี่ ก็ค่อยๆ ขึ้นนะครับผม ก็โอเคอยู่นะครับ อันนี้ก็ config and pull นะครับ แล้วก็ปรับ frequency นะครับผม มันก็มีปรับ frequency voltage นะครับผม แต่ต้องระวังนิดนึงนะครับ อาจจะทำให้ power เสียง่าย แล้วก็เครื่องเสียง่ายขึ้นนะครับผม สามารถดันได้ถึง 18TH เลย แต่อันตรายมากๆนะครับผม นี่ 16TH กว่าๆเลยนะครับ จากสเปค 13.5TH นะครับผม นี่ เสียงก็ประมาณนึงครับผม โอเค เสียงไม่ดังขึ้นเท่าไหร่ครับผม ยังไงก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ channel ของเรานะครับ Jay BitcoinMiner นะครับ สวัสดีครับ